สบายดีทุกคน
ไป
มื้อนี้เราสิมาเปิดกล่องของฝากจาก เอฟ ซี ใจดีทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นฝากมาให้ มือได้รับมือมื้อเช้านี้เนาะนี่เดี๋ยวสิมาลุ้นนำกันว่าสิมีหยังเนาะจังใดก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเพิ่นบอกว่าเนาะส่งอันมีมีขนมแล้วที่ฮู้คือขนมมาให้น้องตู่กับน้องเตยเพิ่นว่า
ขอบใจหลายๆเนาะ
ยางออกไลน์ได้นี่
คน คนกลางห้ามเด้อของคอย
ป้าขอบใจเพิ่นนะแม่
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
เฮามักขนมที่สุดเนาะ
เอามา
นะเปิดเบิ่งมีหยังแหน่
อะไรก็กด ไลค์แล้วก็กดติดตามให้พวกเขาได้เด้อทุกคนเด้อโอ้ฟ้าวได้ฟ้าวได้อยู่เลย
ขอมีส่วนร่วมนำ
เด้ เด้ไอมี่ไอมี่
เด้เด้เด้ เปิดเปิดพร้อมกัน
เอามาเด้อแม่ มาตู้แทนแทนแทนป้า
เด้เด้
ดีใจแล้ว
นี่ของมาก
ว้า
แพ็กว่า
ของมาก
หอมมาก
อันนี้ทุกคนนี่อายของค่ะอายเฮาเองน่าคือกันอยู่วะไอมี่เด้อ
คือ
นี่เอาเบิ่งมีอย่างแน่ไม่แกะดูป้ามีแต่ขนมของ
โอ้ขนมจัมโบ้
ยาวแห้งนี่
นี่นี่พอดีเลยเอาไว้ใส่บาตรไปบุญแล้วก็มีขนมเอาเอาเธอละชิ้นเธอละชิ้น
นี่
มองดังดู ตู้ทั้งแจนะตู้
โอ้
ทั้งแจทั้งแจ
ฮะ
ใส่
โอ้โอ้
อ๋อ
นี่
ทุกคนนี่
เอามา อันนี้ของคอย
ว้าโอ้ยเก็บไว้ก่อน
บ่ให้ได้ของคอยของคอย
โอ้ขนมมีแต่แนวเป็นแต่แซ่บเนาะ
ก่อน เอ้ย
ขอบใจเพิ่นไหมโอ้เด้อ
ขอบใจหลายๆเด้
มีแต่ของมาก
อ
นี่ทุกคน
อืมอยู่ใส่ว่ากล่องมากขนาดนั้น
ปีโป้ปีโป้
นี
จะเอาเธอละอันนี่ไง
่ ปีโป้
ปีโป้ว่ามีแต่
นี่อ่ะ
นี่
ขนมมีแต่ของในตู้นี่ได้
นี่
อืม
โอ้นี่ดูออกเธอละอันอันนี้คืออหย่างเซอรี่
เชอรี่แดง
อ่าชุเพิ่นว่ามากะทันที่เพิ่นเถียงกัน
เออ
เชอรี่แดง
ตอนนั้นนะ
ตัวเถียงกันตอนนั้นมักกะทันมักกะทันเดี๋ยวมึงเนี่ยเซอรี่อันนี้ก็ห้องไม้อย่างก็เสื่อม
เออ
หมากไม้เชื่อม
เลยเนาะไม้เสื่อมนะมามีขนม
ไม่
ในแม่มา
ไอ้มีอะไร
อืม
ดีใจดีใจดีใจตั้งไว้ใจมีอย่างนี้มีอย่างนี้นี่ทุกคนสบู่
เด้ของฝากหลายหลายอย่างเพิ่นฝากมาให้มีสบอกสบู่มี
นี่
นั่งลงแม่
ขนมมีหมากไม้
สบู่
อยู่ไสอะนะฮะ
อ่าแม่ขนมใบเตยน่ากินมั้งดู
เดี๋ยวพา
เออ
นี่ฮาจิแกะแกะกับบ่เป็น
เอาไอ้มี่กินมาเลยโอ้ยแซ่บ
บอกมันแนะนำหน่อยอายก็ได้
มันมีมันมีหยัง
บอก
มีละอาย
แน่นะ
แนะนำ
แล้ว
ผู้เดียว
แล้ว
นี่อาย
นะอืม
แนะนำแล้ว
นี่แม่มาหลังกินขนม
นี่
เอออันนี้แซ่บได้ใบเตยนี่ซีมดูให้ซีมก่อนเดี๋ยวจะเอามาใหม่อีกอ๋อ
แกะกินก็บ่เป็นนะมัน
แกเป็นอยู่บ่
ไม่ใช่ละเฮียเฮีย
มือกองอ้าวมือกองสงสัยมือกองยากนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาบ่ถึง
กินก็เด้อแม่ม่อนกินก็เด้อนี่
แซ่บ มันกินตัวนั้นแล้วอืมแซ่บ
แบบ
แซ่บแซ่บแต่ขนมแซ่บ
ขอบใจหลายอยู่ดีมีแฮงเด้อ
จับหนึ่ง
แต่แท้ๆมาไกลขนมเก็บเอาขนมไปเลยว้าแม่มะขาม
มะขามมะกอง
พอพอดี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 ที่ใส่บาทเลย
อืม
ใส่บาตรมือเฮ็ดบุญแล้วแม่
ให้ได้บุญหลายๆเด้อ
นี่แม่อ๋อ้
โอ
แบบเกรดเอ่แล้วก็พระเจ้านี่เทศคักแท้งามมาดีนะแม่เปล่า
นี
ได้บุญหลายๆเด้อลูกชายเอ้ย
จังหวัด เพชรบูรณ์
เป็นผักมาให้นี่สบู่ก็มีแต่ก้อน
พอดีแหละจะเอาใส่บาทเฮ็ดงาน
เอาเก็บไว้สบู่
แจกของพ่อใหญ่ท่านนี่
อืมแม่นนะสบู่มีสี่ก้อน
ให้ได้บุญหลายๆ
โอ้
อ้าสตรอเบอรี่ก็ออกมา
ลาเบน
ลุ้นดีรอด
โอ้
ว้
บ่รอดว่ะ
สตรอเบอรี่
นี่เลย
คน มึงดูดูดู
ลองมาเบิ้ง
เบิ่งด้วยเบิ่งด้วย
มันหลายมือโพดเด้อ
มันนานฮอตเนาะ
ห้ามือแล้วห้ามือแล้ว
ห้ามือแล้ว
มึงดูเอาตู้ตักโอ้โห
ห้ามือก็ยังกินได้อยู่โอ้เล็ก
สตรอเบอรี่
เป็นจะได้เนาะสตรอเบอรี่
มันสิเป็นหยัง
โอ้ได้อยู่แต่ว่ามีมีมองหนึ่งที่เละ
อายุ
อ๋อมา
เอาไปทา
โอ้
ตัวนี้ไปทาเบิ้ง
อยากกินอยู่แต่หึงๆแหละ
เน่า
ทาเมล็ดได้ได้นี่พันนี่
เน่าเด้
บ่รอดทุกคนเกือบเน่า
บ่รอด
มันหอน
หอนแฮง
น่าจะกินนะอยู่
เอ้ยแต่ก็คือแบบ
เบิ้งอ่ะลองแกะแกะมาเบิ้ง
เบิ่งดูเบิ่งดูเอาคนละกล้องดูสตรอเบอรี่
เน่าเลย
ถือคนละกล้องดู
ตัวใดอยู่ลุ่มนั่นเละ
จากจากจากไสนี่
จาก
ชลบุรี
ต้นบุรี
จากอ่าจากชลบุรีเนาะ
ขอบใจเด้อลูกชายเอ้ยแม่ม่อนขอขอบใจเด้อ
เออ
ที่อุตส่าห์ส่งของมาให้
ต้องหิวเลยนี่ได้กินได้บ่สตรอเบอรี่
สาวลาวเซโน
ต้องล้างก่อนคันสิกินนะ มันมีหมากที่กินได้อยู่แต่ต้องล้างเพราะว่าเขาบ่ค่อยล้างมาได้
เออ เออแม่น เสียดายฮะ
บ๊ายบายแม่ไปก่อนเด้อมีงาน
เสียไป
ไป
มา
แล้ว
เพิ่น
เด้อ
งานด่วน เพิ่นแวะมาน้อยนึง
สตรอเบอรี่หกกล่อง
มีแต่คนต้องการโตเพิ่นได้เดี๋ยวนี้
สตรอเบอรี่หกกล่องทุกคนแต่ว่า
เพิ่นกำลังดังสิ
วันนี้น้ำมันนะมันเน่ามันเน่า
เพิ่นกำลังฮอตได้ โอ้มัน
เอาเฮาสิเอาไปล้างก่อน
มันนั่นเขาน้ำส่งมาฮอดบ่เนาะ
ป้านี่ตัวนี้เปื่อน เฮ้ย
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 เฮ้ยอิหยัง
ขนม
อ๋อ
อุ้ย original นี่
เอาเพิ่นคือฮู้ว่าเฮามักอันนี้
สูตร original แต่แต่มันมีตัวมีสาหร่ายอะแซ่บไป
มือไก่แท้สิ
กินได้อยู่
หนึ่งสองสามแต่แต่แต่
ติว
เอ้ย
มาก
บัวหิมะ
บัวหิมะ
เบิ่งดูเบิ่งดู
อ่าเน่ากับจัก
โอ้เน่าคือกันเลย
อ๋อ
เคยได้ยินแต่ชื่อ
เน่าอืม
ยังได้อยู่ยังกินได้อยู่
เอาไปล้างน้ำก่อน
ประตู
นี่สิมาบอกน้องเบิ่งว่าสิเป็นอะไร
ตู้ ตู้
ป้า
อยู่ใส่นะฮะ
เนี่ยน่ะสีของส่งสีฟ้านะ
เละทุกคนนี่นี่
มันถึงเนาะ
นั่นที่
บ่ว่ายังกินได้จักหัว
เสียดาย
โอ้มักสตรอเบอรี่ของมากค่อยกะเละ
อันส่งเพลงให้เพิ่นนะแม่ส่งเพลงให้เพิ่นไหม
เออบ่ มันอยู่ลุ่มแล้วมันแตกน้องนี่กล้อง
หืม
อันนั้น
ทับๆกันแล้วมันแตกทุกคนนี่
อัน
เพราะมันต้อง
อืม
มีปิด
ฮ้องต้องฮ้องเพลงกันขอบ
อ่า
ขอบใจแฟนคลับขอบคุณที่
แม่นแม่น
เออ
รักกัน
อันนี้
เจ้าก็ต่อยกีตาร์แล้วเราก็ฮ้องเพลง
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
เป็นต่อยกีตาร์เป็น
อ่ะเอามือน้ำมาล้างมือไหม
อ้ายเฮาต่อยกีตาร์ได้เนาะเป็นมือกีตาร์
อ่าเบิ่งเบิ่งตู้เก็บออกดูเก็บออกว่าของเขามีหลายส่ำใด
เฮา
ลง
เปื้อนแล้วจังอันนั้นเอาเนาะ
อ่ะมาซิมดูซิมดู
เกเอาออกก่อน
ตู้ปิ๊กเนี่ยตู้โอ้
ปิ๊กสามอัน
ครับเว้ย
ซิมซิม
ตู้เก็บมาตู้เก็บมา
ปาดละซิมดู
สตรอเบอรี่เอาเอาเอาไปกล้าเด้อ
แล้ว โอ้น้ำน้ำยาก
มีสิทธิ์ได้อยู่
บอกอัน เราก็ยังอยากกินอยู่
นี่ทุกคน
โอ้หลายแท้เลย
เป็นดีนะแบบเห็นแต่มีแต่แบบตื่นแบบ
คือแบบ
ก็มามากขนาดนี้มากินอาโล
อัดโคตรแน่นเลย
แล้วตู้ใส่
อัดโคตรแน่น
ตู้ใส่
รสชาติ
นี่มาจับคนละอ่านเอา
เอาบอกอันรีวิวรสชาติดู
ป้าบ่แม่น โอ้สามคนนี่
คล้ายๆสาลี่แต่ว่าเนื้อมันบ่แม่นแบบเนื้อมันเป็นมันบ่ได้ยากมันบ่ได้เป็นแบบแยะๆอันมันเป็นแบบ
เออ
คือมันเผาอ่ะ
จิ้มดูหอยมา อันเดีโอ้ยไปเห็นมือไปเห็น
<laughs> พญาติลาผัก
อ๋อไกลๆไปเลย มาซิมนะ ให้เอมี่ซิมดูเป็นอะไรเคยกินบ่อ่ะ
เอามาลองซีเมืองบัวหิมะเป็นครั้งแรกในชีวิตเด้อที่ได้ซีมบัวหิมะ
แม่แล้วค่ะ ครั้งแรกคือกันเลย
ครั้งแรกเลย เห็นแต่ใน YouTube อ่ะ
เอาเอามือกล้องอ่ะ
โอ้แซ่บเนาะ
เฮาปาดออกพันไดเบิร์ด
มัน
เป็นอะไร
เอาออกแล้วออกดีๆข้างนอก
มันคล้ายๆกับมันเผาบ้านเฮาเนาะกินแล้วเนาะ
ออกหลายๆแบบว่า
แม่นบ่
อืม
แล้วคือสาลี่
อืม
แต่ว่า
จะพาเขายังบ่ทันได้ลองเขาบ่ฮู้เขาบ่เชื่อไผเลย <laughs> ตอนนี้บ่เชื่อไผเลย
มันคือสาลี่แต่ว่ามันบ่ได้แยะคือสาลี่นะ
อืม แซ่บ
อืมครับ
บอกเลยว่าแซ่บ
มันคือ
หวานหวาน
อยากคือมันเผาเนี่ย
มันคือเอามะพร้าว
อย่าคือมันเผาหวานหุ่นจักอยู่บ่หนมมันเผา
มันเผา
อืมหวานหวาน
มาเบิ่งดูมีหยังแน่ฮะ
ฮะ
อืมก่อน
อืม
อืม อืม ขนม ไปเด้อยำกันไปยัง
มาแล้วมาแล้ว
เอาไปน้ำหลัง
อื้อหือ
บ่ลองสตรอเบอรี่ก่อนเบิ่งเอาบอกมันได้มีอย่างแน่
บ่มา
ได้ครบอยู่บ่
บอกเพิ่นที่
มีปีโป้ ปีโป้
กูก็หลายแฮง
สตรอเบอรี่หกกล่องเนาะแต่ว่า
เอาไปล้างก่อน
อืม
น่าจะบ่รอดเนาะเน่า
เอามาใกล้ๆกันดู
เอาเฮาก็เอามากาแล้วเฮาก็ไปปลูกแล้วมันจะได้กินหลาย
เบิ่ง
เอาเพิ่นฝากมาให้ซำนี้แล้วเฮาไปต่อเอา
อะไร
เอาปีโป้มาดู
ทดลองเอาไปปลูกลองเบิ่ง
ทดลองปลูก
นี่เบิ่งหน่อยหนึง
นี่น้ำแล้ว
ลงไปล้างมือ
ส้ม
เปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs> เออลืมตับกระเด็บมา
นะ
อันนี้คือเซอรี่นี่
เชอรี่โอแม่
อืม
ถ้ากันเถียงกันสิแม่นง่ายเพิ่นว่าว่า
นี่เพียงอย่าง
มักกะทันเพิ่นชูนเพิ่นเอาอะ
บริเวณอบแห้งเสื่อมของเสื่อม
ไม่ ไม่
บัวหิมะกับบอรอดเนาะทุกคนเบิ่ง อ้าเสียดายได้เน่าไปดีเลยนี่ แต่นะอะไรกันยังมีเนาะ
อันที่สิอันที่รอดรอดกันคือมีแต่ใส่อันนี้เป็นรอด
เออนี่ รอดตัวนี้นะ
อืม
น้ำเยอะๆเพื่อน อันนี้จะได้ยินบอดีกีตาร์ข้างหลังฮะ
ได้นี้
เราจะมีมะขามสองอัน ทุกคนขนมมีปุ๊กหนึ่งเลยจ้ะสบู่สบู่จะอัน
เป็นเลย
นี่สบู่ของกะ ห้าหกอันโอ้ยห้าหกอันแต่ว่าก็เห็นหกอันสี่อันนี่ มีแต่ของกินเนาะมีแต่ขนม
จัดให้เป็นระเบียบดูมีอย่างเนี่ยหกเบิดเลย
ขนมเจ๊ตู่เจ๊เตย
ขนมคอยนี่แบกไปเนี่ย
เจ๊ตู่เพื่อนเนี่ยแบกกินแน่ๆเลย
ไปหาเรื่อง
ลิงคือลิงคือ
ขอบใจหลายๆเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจอีกเทื่อนึง้
ใจหลายเด อแต่หลายๆเนาะที่ส่งของมาให้
เพิ่นฮู้ว่าอันสองสาวนี่มากินขนมได้เพิ่นเนาะสิฝากขนมให้ฉันน่ะบ่ไปออกไลฟ์สดนำได้
น้ำหนักขึ้นได้มัน
ได้ เพิ่นฝากมาให้เฮาสองเสื้อแล้วเนาะ สองเสื้อนี่เพิ่นฝากมาให้เฮา อะไรก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ อ่าอีหยังหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองเนาะขอให้อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีความราบรื่นเนาะขอให้เงินเดือนหลายๆเด้อ ขอให้เพิ่นแน่ในตู้เอาอีก
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสุขภาพแข็งแรง
เบิดนี้เบิดสินคน
จัมโบ้ทุกคน
อดรถให้แล้วไว้
เอากินอะไรจะกินแล้ว
บ่ กินได้คอย เพราะว่ามื้อนี้อ่ะ
ตั้งตั้งโซ่อยู่แบบงามๆเนี่ย
เพื่อนเฮามันมีงานเนาะกินตลอดตั้งแต่ข้าวต้มโคมยันข้าวต้มตัดข้าวต้มแดกกินหมด
เห็นอยู่บ่พี่เอามาพี่ นี่ แซ่บแซ่บมีขนมนะ อืม
ป๊อกกี้
กับขนมน่าอันนี้มักสุด กอดไว้ก่อนเดี๋ยวนี้
อันนี้ของคอยเด้อ
อืมของใบของมันนั่นแหละนี่
อ่ะคือจามอันเท่ากับคน
หืมก็บ่เอานะ
เอาค่ะเขาเอาตัวอัน เออห้ามือละวันห้ามือ
ตอนปกติสามมื้อนะ
ห้ามื้ออันของจะมาฮอดเนาะมันก็เลยเละแบบที่เห็นแล้วก็ก็เขาน่าจะอัดอัดของลงหลายๆแล้วมันทับของเฮาเนาะ
กันมุ่นเลย
อืม มุ่นเละเละ
แน่ขนาดอันนี้ก็เป็นแน่นี่
แบนแต่แต่
เบนเบน
โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้กาสีประมาณนี้ของฝากก็โอ้ขนมหลายๆกันหน้า
เห็นเบิดอยู่บ้านนี้ หลายแฮงจองกัน
น้องตู้จำสิกินได้ป่ะ
กินเดือนหนึงจังเบิด
เฮ้ย
กับน้องเตยนะ
ปีโป้แต่เย็น
เออแช่เย็นนะแซ่บ จะได้ก็ฝาก กดไลค์และกดติดตามให้เด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายขอบใจหลายเด้อ